สวัสดีครับ กระผมชื่อนาย Suphakorn Wisetnakhorn ชื่อเล่นมอส อายุ ยี่สิบสี่ ปี เรียนจบจากมหาวิทยาลัยบูรพา คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์บัณฑิต กระผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อพูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์นั้น นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะต้องคิดถึงปราสาทหินพนมรุ้งเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับ แต่ที่แท้จริงแล้ว กระผมคิดว่าจังหวัดบุรีรัมย์นั้นไม่ได้มีจุดเด่นแค่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ แต่ยังมีภูเขาไฟกระโดงที่ดับมอดแล้ว สนามฟุตบอลช้างอารีนา และสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่เป็นระดับสากลของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และอีกทั้งยังมีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร และร้านคาเฟ่ดังๆ มากมาย ที่กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ที่จะเข้ามาถ่ายรูป จิบกาแฟ และรับประทานอาหารเบเกอรี่อยู่ในปัจจุบัน กระผมจึงมีความคิดเห็นว่าจะเสนอการพัฒนาและออกแบบสร้างแอปพลิเคชัน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบเรียลไทม์ภายในเมืองขึ้นมา โดยต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวภายในเมือง และก็ถึงได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ขอบคุณครับ